กรมส่งเสริมการเกษตรนำโดยนายพีรพันธ์ คอทอง อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร และเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการเกษตร ร่วมปลูกต้นรวงผึ้ง หรือชื่อในภาษาอังกฤษว่า Yellow Star เป็นไม้ยืนต้น ดอกสีเหลืองอร่าม ส่งกลิ่นหอมตลอดทั้งวัน เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ พุทธศักราช 2567
สวัสดีครับ วันนี้ชาวกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ก็ได้มาร่วมแรงร่วมใจในการที่จะมาปลูกต้นไม้ ซึ่งวันนี้เป็นวันต้นไม้แห่งชาติ ซึ่งตามที่มติ ครม. ได้กำหนดไว้ ซึ่งในเรื่องของประโยชน์หรือคุณค่าที่เรามารวมตัวกันวันนี้เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจตรงกันแล้วครับว่าต้นไม้เนี่ยมีประโยชน์มากมายนะครับ ยิ่งในช่วงภาวะ climate change หรือว่าโลกร้อนเนี่ยการที่จะทำให้ต้นไม้เนี่ยได้สร้างประโยชน์คือให้ร่มเงานะครับ เมื่อต้นไม้อยู่ร่วมกันเยอะๆเนี่ยความสมดุลของระบบนิเวศก็จะดีขึ้นตามนะครับ ดังนั้นเนี่ยการปลูกต้นไม้มีประโยชน์นอกจากให้ร่มเงาแล้วนะครับ บางต้นไม้ที่สามารถที่จะออกผล หรือว่าให้ผลผลิตเก็บกินได้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของแหล่งอาหารสำคัญของป่าชุมชน หรือว่ารั้วบ้านหรือว่าในครัวเรือน ซึ่งเชื่อว่าการปลูกต้นไม้นี่มีประโยชน์กับทั้งโลกของเรา มีประโยชน์กับตัวของเรานะครับ แล้วก็มีประโยชน์ที่จะสร้างคุณค่าทางอาหารให้กับพวกเราเยอะพอสมควร แล้วก็เยอะมากๆด้วย ดังนั้นก็คิดว่าขอให้ทุกท่านนะครับมาร่วมกันปลูกต้นไม้คนละต้นนะครับ เดือนละต้นหรือเดือนละ 2-3 ต้น ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ประเทศเราก็จะมีความเขียวชอุ่มพุ่มไสวที่สวยงามครับ ขอบคุณมากครับ